เข้าสู่หน้าเว็บไซต์โดยกรอก E N D B dot I P S T dot A C dot T H บริเวณตำแหน่ง ยู อาร์ แอล จากนั้นไปที่ด้านบนขวามือกดสมัครสมาชิก เลือกบุคลากรทางการศึกษา จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามความเป็นจริง โดยเริ่มจากคำนำหน้าชื่อ ไล่ลงมา โดยชื่อผู้ใช้ต้องมีความยาวอย่างน้อย สี่ ตัวอักษร แต่ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษร ตัวแรกต้องเป็นภาษาอังกฤษ ตามด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขเท่านั้น จากนั้นกำหนดรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านต้องมีความยาวอย่างน้อย หก ตัวอักษร โดยจะต้องประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขเท่านั้น อย่าลืมกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นกดสมัครสมาชิก กรณีที่ไม่สามารถสมัครสมาชิกได้ อาจเกิดจาก ห้า กรณีดังต่อไปนี้ เช่น ชื่อผู้ใช้มีในระบบแล้วนะคะ เนื่องจากซ้ำกับคนอื่นที่เคยสมัครมาก่อนแล้ว ในกรณีนี้นะคะ ให้ลองสมัครใหม่ โดยเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ให้แตกต่างจากเดิม แต่ยังคงเป็นภาษาอังกฤษและก็เลขอาราบิกเท่านั้น อาจจะเกิดจากกรณีที่หาชื่อหน่วยงานไม่พบนะคะ ในกรณีนี้ให้ลองพิมพ์ชื่อหน่วยงานสั้นๆนะคะ แล้วก็รอให้ชื่อหน่วยงานนั้นปรากฏลงมาที่ drop down นะคะ จากนั้นเลือกหน่วยงานของท่านจากตัว drop down ถัดมานะคะ ในกรณีที่อีเมลซ้ำหรือว่าเลขบัตรประชาชนซ้ำ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเคยสมัครสมาชิกในระบบแล้ว แต่จำไม่ได้นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ให้สอบถามไปยังอีเมล E N D B at I P S T dot A C dot T H นะคะ จะมีผู้ดูแลระบบหลังบ้านนะคะ รอตอบกลับภายในหนึ่งวันทำการ และต่อมานะคะ กรณีสุดท้ายอาจจะเกิดจากว่าตอนที่สมัครนะคะ ไม่ได้กดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ในกรณีนี้นะคะ ก็อาจจะต้องกลับไปสมัครอีกครั้ง แล้วก็กดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นกดสมัครสมาชิกต่อได้เลยค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมเริ่มจากเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ E N D B จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบที่มุมบนด้านขวามือ และเลือกลงชื่อเข้าใช้งานด้วยระบบบัญชีกลางของสสวท จากนั้นกรอกข้อมูลชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ท่านสมัครไว้ และกดลงชื่อเข้าใช้ เมื่อล็อกอินแล้วจะปรากฏชื่อของท่านที่ด้านบน ให้ท่านเลือกปฏิทินกิจกรรม และเลือกปฏิทินกิจกรรมบุคลากร จากนั้นเลื่อนลงมา ให้ท่านเลือกเข้าชมรายละเอียดในหลักสูตรที่ท่านจะอบรมโดยดูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏที่จัดการอบรมให้แก่ท่าน เมื่อกดเข้ามาแล้วจะปรากฏชื่อหลักสูตรและรายละเอียด ให้ท่านเลื่อนลงมายังด้านล่าง เพื่อกดสมัครเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นตรวจสอบข้อมูลของผู้สมัครของท่านว่าถูกต้องเรียบร้อย และเลื่อนลงมายังด้านล่าง เพื่อกดสมัครเข้าร่วมกิจกรรมอีกครั้ง จะปรากฏลูกศรสีเขียวเมื่อท่านกดเข้าร่วมกิจกรรมได้สำเร็จ ตรวจสอบผลการลงทะเบียน โดยคลิกที่เมนูประวัติการเข้าร่วมกิจกรรม ในแถบเมนูหลัก หากไม่มีรายการในประวัติการเข้าร่วมกิจกรรม หมายความว่าท่านยังลงทะเบียนไม่เรียบร้อย ให้ทบทวนขั้นตอนใหม่ให้ครบถ้วนอีกครั้ง กดที่ปฏิทินกิจกรรม และเลือกกิจกรรมที่ท่านสมัครไว้ จากนั้นเลื่อนลงมาที่ปุ่มดูข้อมูลเพิ่มเติม ให้ท่าน Sign in โดยใช้ Username และ Password เดียวกับระบบ ENDB กรณีที่ Sign in ผ่านมือถือนะคะ ปุ่ม Sign in เนี่ยจะซ่อนอยู่ในมุมบนด้านซ้ายมือนะคะ ที่เป็นลักษณะขีด สาม ขีด พอกดเข้ามาแล้วก็จะพบช่องให้ Sign in ค่ะ Teacher PD และเข้ามายังหน้าหลักสูตร จากนั้นเลือกแบบทดสอบการอบรม ข้อสอบจะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน หากทำได้มากกว่าร้อยละแปดสิบ จะสามารถพิมพ์วุฒิบัตรได้ โดยแบบทดสอบนั้นจะสามารถทำได้ทั้งหมด สาม ครั้ง หากครบ สาม ครั้ง คะแนนยังไม่ผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ จะไม่สามารถพิมพ์วุฒิบัตรได้ อย่างไรก็ตาม การทำแบบทดสอบจะให้เวลาเพียง ห้า วันหลังเสร็จสิ้นการอบรมเท่านั้น หากพ้นระยะเวลา ห้า วัน จะไม่สามารถทำแบบทดสอบได้ ส่งผลให้ไม่สามารถพิมพ์วุฒิบัตรได้ค่ะในกรณีที่ทำแบบทดสอบผ่านเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดวุฒิบัตรได้ โดยในการดาวน์โหลดวุฒิบัตรนะคะ ให้ล็อกอินเข้ามาในระบบ Teacher PD นะคะ แล้วก็มาที่หลักสูตรของฉัน จะพบกล่องข้อความนะคะ สีน้ำเงิน เขียนว่า View Certificate นะคะ พอกดเข้าไปนะคะ ก็จะไปปรากฏยังหน้าวุฒิบัตรของตนเองนะคะ ทีนี้เวลาในการพิมพ์นะคะ ก็ให้เอาเมาส์นะคะ มาคลิกที่มุมบนด้านซ้ายมือที่มีคำว่าพิมพ์ประกาศนียบัตร การพิมพ์ประกาศนียบัตรนะคะ จะสามารถทำได้ภายในเวลา สามสิบ วัน นับจากวันที่ทำแบบทดสอบและผ่านเกณฑ์ และมีการได้รับวุฒิบัตรแล้วนะคะ โดยถ้าเกิดเกิน สามสิบ วันไปแล้วเนี่ย จะไม่สามารถเข้ามาพิมพ์ประกาศนียบัตรย้อนหลังได้นะคะ นี่ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งค่ะ